ทำโมเดลก่อนตัว
อ้าตาบอด สวัสดีครับทุกคน
แค่ไหน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมต้องไปค่ายนะครับ
ตามไม่เคยทัน
ไม่รู้จะพูดอะไร เพื่อนผมบอกว่าทำ vlog ก็ดีเหมือนกัน
ยิ่งเดินทางไป
ผมก็เลยอัดวิดีโอ ตอนนี้เพื่อนกำลัง
เท่าไร
ร้องเพลงอยู่
เห็นว่าเขายังอยู่
แต่เพื่อนอีกคนนึงเขากำลังกดอยู่ครับ เขากำลังทำอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับ
ในใจเธอ
เอ่อ document ซึ่งเป็นอะไรที่ไม่เกี่ยวเลยครับ
ยัง ในนั้
และผมก็ไม่ได้อยู่ห้องนี้ด้วยครับผมเข้ามาป่วนห้องเพื่อนครับผม
น จะพา เอียงวะ
ดูสิ เขาก็ยัง เก๊กหน้าทำไมวะ
อย่าพูดดิสัส
ปกติเขาเล่นไลน์กันนะ
อ่ะทำไม หืม
อืมไม่
อะไรทำอะไรวะ
ดูสิ
วันนี้ใครนี่นี่ช่องรายการไหนเนี่ยครับ
ช่องคลอดครับ
เฮียมีสองช่องแคบมรากาที่หายเลยสัส
เฮ้ย ได้ได้อยู่ใช่ไหมได้อยู่
เออเออก็เฮียแล้วสัส
อืม เฮ้ยเพี้ยแล้วเหรออุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ยไม่มีเล่นจะมุกไม่มีเล่นจะมุกไม่
อะไรกันครับที่ ยุ่งมองหน้าไม่รู้จะเล่นอะไร
ไม่มุกจะเล่นเออใช่
จะเล่นทำไม
ทำไม
เล่นอะไรก่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกันมันถ่ายไปเรื่อยเนี่ยไปเรื่อยของเราไปเรื่อยไม่มีอะไรไม่มีสาระเลย
เล่นน้ำ เอ้ยไปเรื่อยอะไร อืม นี่แหละสาระ
มีมีสาระตรงไหนสาสาระขอสาระได้สาระอย่างเงี้ย
สาระเลว
เออเขาเรียกสาระได้สาระดูดูเพื่อนดูอย่างเงี้ยถ่ายไม่หยุดอีก เขาทำงานอย่าไปยุ่งเขา
เขาอี
ทำงานเดี๋ยว
ไม่ดูดีๆเขาอาจจะดูหนังโป๊อยู่ก็ได้
ถ้าเขา ถ้า อืมอีหยังวะ
ไม่ไม่รู้เหมือนกัน ว่าอะไร
กูว่าไม่ต้องทำแล้วแหละบอกไอ้เหี้ย
เฮ้ย
อะไรเงี้ย
อะไรมึงเขินอ่ะ สวัสดีครับสวัสดีคนโอ้โห
คือดิ เจอกัน
เจอกัน เออไร เจอกันบ๊ายบายโชคดี
เจอกันครับ
โชคดี บ๊ายบาย
กูไม่ได้ไปนะไอ้เหี้ยมึงไป
อืม ก็นั่นก็คือเพื่อนนะครับ เพื่อนของผม สุดยอดนะครับผมอยู่ในห้องใน ไปมาหาสู่กับเพื่อนผมได้สุดยอดไปเลยทำไมต้องสำเนียงสำเนียงอย่างนี้ด้วยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม It was an idea ยังไม่ได้ทำ channel มันตั้งหลายวันหลายอาทิตย์หลายสัปดาห์แล้วไม่รู้ทำอะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องโอ้ <laughs> alright โอเค คือว่าเราไปเราต้องใส่ชุดอะไรไปนะ ใส่ชุดดีนี่ห้องผม เป็นห้องที่มีไฟ ใช้ได้เหมือนกัน ตอนนี้ผมมืดมาก Welcome me ยินดีต้อนรับตัวฉัน กลับมาที่ห้อง รูมเมทของฉันนั้น ไม่อยู่ กลับบ้านไปละ ตอนนี้ก็อยู่ได้อย่างเดียวดาย เปิดไฟตรงนี้แล้วมันก็ยังไม่สว่างพอ แต่ก็ใช้ได้อยู่ กลับมาที่ อ่า ที่ที่เดิม พรุ่งนี้ก็จะไป เอ่อ ไปค่าย เขาเรียกว่าค่ายอะไรวะ ไม่รู้ภาษาอังกฤษ ที่โรงเรียนที่สุพรรณเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันที่ไหน ไม่ได้ ก็ได้รายละเอียดนั่นแหละ แต่สมองไม่สามารถ กักเก็บรายละเอียดนั้นได้ พูดคนเดียวมันก็นะ ได้ใส่ชุดไปใส่ชุดปกติ ไม่ปกติ ชุดปกติที่ไม่ปกติไปโชคดีบ๊ายบายลาก่อน ไม่บายบายเรียกว่านะ ตัดภาพไปพรุ่งนี้ดีกว่า
อ่ะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ที่นั่นกันนะครับ ที่หมายของเรา ผมลืมไปแล้วว่าที่ไหน ไปแต่เช้าเลยทุกคนก็หลับกันหมด ตอนนี้หาแสงครับ ตอนนี้ผมก็ถึงที่หมายแล้วครับ ตอนนี้ ก็ผ่านไปได้สองฐานแล้วประมาณเหลือสี่ฐานมั้งถ้าจำไม่ผิดหรือไม่ก็สองฐาน ถึงจะหมด อืม เป็นอะไรที่ดีมากเลย ที่นี่ก็คือที่ที่ที่สุดยอดมากครับ เขาเขาเราผมเขาเราผมเห็นไหมเขาเขาเราผมด้วย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็อยากให้คุณพบกับ เบนซ์ครับผมสวัสดีครับเออสุดยอดไปเลย
ไง ไงดีมากอ่ะ เฮ้ยไม่ธรรมดาเฮ้ย
ผมก็ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
มีหน้าที่ทำอะไรครับเนี่ย
ผมเป็นหัวแถวนำเด็กมาเฉยไม่ได้ทำอะไรเลย
อ๋อ ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยนะครับทุกคน
แค่แค่เดินนำเด็กเฉยๆเอง
แค่แค่เดินนำเด็กเฉยๆ
มันก็เป็นหน้าที่สำคัญครับทุกหน้าที่มันสำคัญหมดตอบโจทย์กับทุกความต้องการ ผมมีคนที่อยากให้คุณรู้จักอีกคนหนึ่งครับเขาชื่อว่า Projector ดูสิ โอ้แสงมันสว่างจ้ามากแต่ว่าเลนส์มันตัดไปสุดยอดเลย คนคนนี้ชื่อว่า Projector เขามีพลานุภาพในการทำลายเส้นผมและดวงตาเขาทำให้ผมของผมเรืองแสงและกลายเป็นสีขาวเหมือนผมงอกได้ภายในชั่วพริบตาเดียวแค่มาอยู่ข้างหน้าเขาเท่านั้นสุดยอดไปเลยใช่ไหมครับผมก็อยากได้เหมือนกันมันจะทำให้เอ่อ ฉายแสงได้อ่าตาฉันอ่าฟักอ่าไม่เอา ตอนนี้ผมก็กำลังจะเข้าไปพักที่ห้องแอร์ที่เขาบอกว่ามันเลิศหรูสมันตันและสบายมากนะครับตะกี้นี้เพื่อนผมเพิ่งฮัดชิ่วไป อยู่ตรงนั้นเห็นไหมโบกมือหน่อย โบกมือหน่อยเพื่อน ดีมากดีมากครู นั่นแหละครับคือเพื่อนตอนนี้ผมกำลังจะเดินเข้าไปที่ อาคารอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ผมไม่รู้นะมันคืออะไร น่าสนใจมากเลยใช่ไหมล่ะ ไปกันเถอะ อุ๊ย เข้ามาแล้วอาคารนี้โล่งผิดปกติ ไม่มีใครเลย
กินแล้วครับ อิ่มแล้วครับ
อ๋อ โดนเข้าซะแล้วเขาเรียกให้ไปกินหนมหนมอะไรกันน่าสนใจมากและนั่นก็คือเบนซ์คนเดิม และก็จานนกสวัสดีครับ ผมครับ thank you นะได้มาแล้วนี่คือเบงเบงแบงแบงสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ ไปเข้าห้องแอร์กันเถอะทุกคน โอ้เข้ามาในห้องแอร์แล้วห้องนี้มันมืดมิดน่าสนใจมาก ดูสิมีคนเพียบเลย โว้ซิเก้เดซิโยเน่ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับทุกคน ดูนั่นสิเขาเต้นฮูลาฮุกแล้ว เห็นไหม สุดยอดมากเลยครับทุกคน โอ้ สุดยอดเลย <laughs> นี่มันภาพหายากมาก ดูสิ ทุกคนพยายามเล่นฮูลาฮุปกัน ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว้าว สุดยอดไปเลยอ่ะ โอ้ ไปถามความรู้สึกกันดีกว่า วันด้า เอาไปซะละ ไปดิเอ้ย พิมพ์ พิมพ์ นี่ คนนี้ชื่อพิมพ์นะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ กับการมาค่ายในครั้งนี้
Good good good
Good good good อ้าวแล้วเอาไม่ไม่ว่าง อ้าว ฮัลโหล อืมรู้สึกว่ายังไงบ้างครับกับการมาค่ายในครั้งนี้สนุกไหมครับ
อันนี้พูดความจริงปะ
ไม่ไม่จริงครับ
อ๋อสนุกมากเลยค่ะ
ปลอม <laughs> เยี่ยมไปเลยครับ ต้องไม่ต้องไม่จริงต้องไม่จริงต้องปลอม
สนุกมากจริงๆค่ะสนุกจริงๆค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับ โอเค นั่นแหละ ก็คือความรู้สึกของทุกคนแบบปลอมๆนะครับ ผมเลยชอบมากเลยอะไรแบบนี้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ เห็นสองคนนั้นไหมครับ เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่ ผมก็ไม่รู้กันว่าเขาถ่ายไปทำไม แต่เขากำลังถ่ายรูปกันอยู่เขาเซลฟี่ ดูสิ เห็นไหม สุดยอดไปเลย ดูสิเขาถ่ายรูปกันอยู่ทุกคน สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ ดูสิ สุดยอดเลย
แล้วดูตัวจริงอ่ะในฟิลเตอร์
เฮ้ย เฮ้ย หน้าตาน่ากลัวมากเลย ตัวของข้านั้นเป็นสีดำ บอกความรู้สึกของวันนี้หน่อยครับว่าเป็นยังไงบ้าง
สนุกดี
สนุกดีอย่างนั้นเหรอ
ที่ไม่มีใครสักคนมา <laughs> ยกยกยก
What do you mean by that หมายความว่าไงอ่ะ อืม น่าสงสัยจริง ๆ เลย
ทำไมหน้ากูแปลกๆวะ
ปลา ปลา คนนี้ชื่อปลานะครับทุกคน ปลา ไม่ฟังกันเลย ปลา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปลา
สวัสดี
เออ แล้วบอกวันนี้เป็นยังไงบ้างปลา
คะ อ่า
เขาโดนเรียกแล้ว โอ้ ตะกี้ทัดเขาเพิ่งใช้ววิชาคอในการควงฮูลาฮูปครับผม ทำไปได้ยังไงก็ไม่รู้ สุดยอดมากเลย สุเก้เนี่ยสุเก้มาก สุดยอดไปเลย เอ้ย เอ้ย what's up girl what's up ว้าว ว้าว
คนคนนี้เขาเป็นลิงบาบูนนะคะ
ว้าว
คนนี้เขาเป็นลิงบาบูน
โอ้
ไม่ใช่นุ่นลิงบาบูน
เออ
This is ลิงบาบูน
ลิงบาบูน
ทุกคนคะเดี๋ยวเราจะพูดเลยนะคะ ว่าคนที่พูดอยู่ตอนนี้เนี่ยแหละค่ะ คนนี้เนี่ยแหละค่ะ คือโฮโมเซเปียนตัวแรกของโลกเลยค่ะ เขาชื่อซูซี่นะคะ เป็นหลานของป้าลูซี่ค่ะ
คนนี้คือลิงบาบูนเป็นล่าเป็นล้านไม่ใช่
ผมไม่รู้จะเชื่อใครแล้วครับทุกคน ทีนี้ก็มีเสียงดังขึ้นมาเป็นเสียงเพลง โอ้โหสุดยอดไปเลยดีไหมครับทุกคนเสียงเพลงทุกคนทุกคนก็ ลุกขึ้นมาเต้นกัน เห็นเต้นอยู่คนเดียว อะไร
เฮ้ยเต้นมาเร็ว
ไม่รู้อะไรอะไร เต้นอะไร
เต้นเต้นเต้นไม่เป็น
เต้นไม่เป็นอะไร ก็เต้นไปสิ
ต่อมาเต้นนี่ ยกขึ้นมา
เต้นเต้น เรามาคุยกับแวนด้ากันดีกว่าทุกคน ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าแวนด้าครับผม แวนด้าครับค่ายคำนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
เหนื่อย
เหนื่อยมากเลยนะ แล้วแบบ
ดีได้ได้เล่นกับน้อง
ได้เล่นกับน้องเล่นยังไงครับ
ให้น้องเต้น
พลิกไปพลิกมาเล่นกับน้อง โอเค พอดครับค่ายครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับพอด
เออก็
ก็ อะไรกันเนี่ยอ้าวถาคุณ
ว่าไงครับ
การไปค่ายในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ง่วงมากเลยครับ
ง่วงมากเลยผมว่าทุกคนทุกที่ที่คุณไปก็ง่วงหมดแหละโอเคนะครับและนั่นก็เป็นภาพบรรยากาศของทุกคนนะ See you around สวัสดีครับทุกคน เสียงจะดังมาหน่อย แต่ตอนนี้ผมกำลังจะสร้างขยะให้โลกใบนี้ครับผมขยะที่ไม่มีวันย่อยสลายได้เป็นร้อยปี จะเห็นนะครับว่าตอนนี้ได้หมดเวลาพักกลางวันแล้วทำให้น้องๆได้มากันแล้วนะครับเห็นไหมครับทุกคนน่าเห็นไหมน้องๆเต็มไปหมดเลยจะจะไปเลย ตะกี้เขาแอคนะครับสุดยอดไปไหนอะ อยู่ตรงนี้ไปก่อน อยากดูด้วยเหรอครับสุดยอดไปเลยใช่ไหม
อยากดูด้วยเหมือนกัน
อันนี้เป็นมอต้นใช่ไหม
โอ้มึงขนาดมปลายยังไม่รู้เลยแบบความง่ายๆอ่ะ
จริงเหรอ
ขนาดมปลายยังไม่รู้เลยครูคนคำง่ายๆแล้วอันนี้มต้นหนัก
เฮ้ย อย่าเสียขวัญสิเขาอาจจะเก่งก็ได้
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
เออเราต้องเชื่อมั่นในน้องๆมีสปิริตก็พอแล้ว เขาแค่มีสปิริตก็พอแล้วครับเขาไม่จำเป็นต้องเก่งภาษาครับถ้ามีความชอบทุกอย่างก็จะไปได้อย่างราบรื่น อย่างน้อยก็อย่างที่ผมคิดไว้นะ ผมไม่คิดหรอกว่ามันจริง
วันนี้มีการทำอาหารด้วย
เขาเรียกผมอะไรครับ เดินตามคนคนนี้ไป นู เห็นเห็นน้องๆไหมครับทุกคน เห็นน้องๆไหมครับทุกคน สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ สุเกะเดเน่ คนเลยครับ สุดยอดไปเลยครับ
โอเคงั้นกิจกรรมแรกเราจะเริ่มด้วยการซ่อนตาดำนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องๆทุกคนนะคะลุกขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลยอ่า เดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะ ให้น้องๆนะคะจับมือกันนะคะเป็นวงกลมใหญ่ เออจับมือกัน
Wait a minute. What the hell was that?
ตอนนี้ เออใกล้จะจบแล้วครับทุกคน อีกแป๊บเดียวเท่านั้นเออเออตอนนี้ก็เสร็จทุกอย่างแล้วนะครับกำลังจะกลับบ้านกันแล้วโอ้สุดยอดไปเลยแต่ผมคงไม่ได้กลับบ้านหรอกคงจะได้กลับที่ น่ากลัวมากเลย ดูสิสิ่งมีชีวิตตัวนั้นน่ะ ตามผมมา อันตรายมาก
สวัสดีทุกคน
เราต้องรีบหนี รีบหนี จากที่ผมหนีพวกนั้นไปได้ผมก็เลยเข้ามาที่นี่ห้องแอร์ซึ่งมันเย็นมากเลยแล้วก็พบกับริว นั่นคือนิวครับผม ริวเป็นยังไงบ้างวันนี้
ร้อนสุดยอด
ร้อนสุดยอดอ้าวนั่นปอนเหรอปอนเป็นไงบ้างวันนี้
โอ้ผมว่าสุดยอดมากเลยนะครับ
สุดยอดมากเลยอย่างนั้นเหรอสุดยอดมากเลยอะ
ใช่แล้ว ใช่แล้วครับสุดยอดมากเลยอะ
สุเกะเดสเน่โอ้ แล้วโจว่าไง
ร้อน ร้อนมาก
ร้อนมากเลยเหนื่อยด้วย นั่นก็คือความคิดเห็นของทุกคนที่มาในวันนี้มันเป็นอากาศที่ร้อนมากเพราะว่ากิจกรรมพวกนี้คือกิจกรรมที่วิ่งกลางแจ้งและเสื้อที่เขาใส่เป็นเสื้อที่ไม่ใช่สีขาว มันก็เลยทำให้เขาร้อนมากๆเลย ดีหน่อยที่ผม อยู่ในร่มอะนะ รู้สึกโชคดีมากเลยผมรู้ว่าทุกคนเคยเห็นสิ่งนี้ครับมันคือหนัง บนกลอง มันทำให้กลองมีเสียง เรียกว่าอะไร การตรึงหนังบนกลอง เวลาเราตีมันก็จะมีเสียง เสียงดังมากเลยมันดังเกินไปผมว่าไม่ค่อยเข้ากับผมสักเท่าไหร่ อืมนั่นสินะ อืมน่าแปลกใจจริงๆตอนนี้เพื่อนกำลังสงสัยผมว่าผมทำอะไรอยู่ดูสองคนนั้นสิเขากำลังยิ้มและกำลังสงสัยในตัวผมว่าผมทำมันเพื่ออะไร อืม น่าสนใจจริงๆเลยครับทุกคนพอดีวันนี้ผมมาอยู่กับคนที่พูดถึงเรื่องกฎหมาย พี ดี พี เอ ผมก็เลยไม่สามารถถ่ายหน้าเขาได้ผมก็เลยถ่ายฝ่าตีนเขาแทน คุณคิดว่า
นี่ค่ะฝ่าตีนของดิฉัน
คุณคิดว่าคุณคิดว่าวันนี้เป็นยังไงบ้างเหรอครับ
ฉันคิดว่า ฉันปวดคอมากเลยค่ะและปวดสิ
ทำไมถึงปวดคอคุณมีคอด้วยเหรอ
เพราะฉันพูดมากเลยค่ะ
อ๋อแล้วมันเกี่ยวอะไรกับคอแล้วพูดมาก
เออฉันเจ็บคอค่ะไม่ใช่ปวดคอสิคะ
อ๋อใช่ใช่ make sense make sense
และฉันปวดเท้ามากเลยค่ะ
ปวดเท้าทำไมถึงปวดเท้าเหรอครับ
เพราะว่าดิฉันต้องเดินตลอดเวลาค่ะ
โอ้เป็นอย่างนี้นี่เองครับ
ใช่ค่ะ
คุณคล้องกันเหรอ
ของเองคะ
โอ้สุดยอดไปเลย
คุณเซเลบริตี้หรือเปล่าเหรอคะ
เซเลบริตี้สินะ
ใช่นะ
อืมพูดไปแล้วคุณเบอร์เซเดสเบนซ์ แล้วสุไอสุไอเป็นยังไงบ้าง
เจ็บเท้า
เจ็บเท้าอย่างนั้นเหรอแล้วเท้าเป็นยังไงอ่ะ
ใช่ ว่าเดินเยอะ
เดินเยอะทำไมถึงเดินเยอะล่ะ
เพราะมันเดินนะคะ
ก็ก็ไปเรียนเยอะไง
เพราะมันเดินนะคะ
<laughs> ไม่น่าถามคำถามปัญญาอ่อน
ต้องไปถ่ายเท้าทำไมนี่
ก็เพราะว่าเขาบอกว่า พี ดี บี เอ ยังไงล่ะเพื่อน
เราบอกว่าห้ามถ่ายหน้าเราเราไม่ให้ลงเราจะฟ้องร้องเนี่ยไง
อ๋ออ๋อถ่ายเท้าไม่ได้เลยถ่ายเท้า
เออใช่
อ๋อ
ใช่แล้ว
โอเค
ประมาณนั้นแหละทุกอย่างก็เหมือนจะจบแล้วครับทุกคน เขาเดินออกไปแล้วเห็นไหมนักเรียนกำลังทยอยกลับบ้านกัน อืมแต่เราต้องรอก่อนเพราะมีของที่เราต้องเก็บอีกเยอะแยะมากมาย ก็ทุกคนกำลังเดินกลับบ้านกันอย่างสนุกสนานนะครับแต่ไม่รู้นะครับว่ารถบัสอยู่ที่ไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ารถบัสอยู่ที่ไหนดูสิทุกคนมากองกันตรงนี้ สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะเหมือนเรากำลังจะเดินไปในที่ที่เราไม่รู้เหมือนกันว่าคือที่ไหนจุดหมายคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่อาจทราบได้เพราะว่าผมก็เป็นหนึ่งในพวกเขา เรากำลังจะไปไหนกันนะ นั่นคือคำถามในตอนนี้ครับผม ถ่ายรูปกับรถสินะ อืมเราจะได้ถ่ายรูปแล้ว สุดยอดไปเลย อืม ถ่ายรูป สุดยอดเลย
เอาของเก็บของอาจารย์สอนมาแล้วนะ
ใช่ค่ะมีแค่
แล้วก็ receiver ด้วยเนาะ
ใช่
เขาจะถ่ายรูปกันที่นี่ครับนี่ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับกำลังจะเดินทางกลับไปที่รถ นี่ก็คืออาจารย์ฝนของเรา อืมยอดไปเลยผมไม่รู้นะครับว่ารถอยู่ที่ไหนแต่ว่ามีคนที่รู้อยู่ก็คือคนคนนั้นเอาอยู่ไหนวะ คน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 นั้นนั่นเอง เขาเป็นคนที่รู้ว่ารถอยู่ที่ไหนเราจะตามเขาไปนะครับตอนนี้ รถอยู่ข้างหน้าเราแล้วเราต้องต้านทานแสงตะวันเพื่อไปที่รถให้ได้
เดี๋ยวดูนะ
นี่มันสุดยอดไปเลยนั่นคือเบนซ์เขานำหน้าเรา
เดี๋ยวกูอ่ะกูใส่ทับผมได้ปะ
โอ้และนี่ก็คือไมค์และนี่ก็คือหนู
มันย้อนแสงอ่ะฟินต้องไปถ่ายตรงนู้น
อืม ไม่ไม่ได้จะทำให้หน้าเธอสว่างซะหน่อย นี่แหละความต้านทานของตะวันแล้วก็ท้องฟ้าอันมืดมนที่ไม่มืดมนเพราะวันสีขาวตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่รถแล้วนะครับผมกำลังเดินเข้ารถอยู่ อืมสุดยอดไปเลย
ถ่ายบล็อกเหรอคะ
อะไรนะ
ถ่ายบล็อกเหรอคะ
ใช่แล้วนี่คือบล็อกตอนนี้เพื่อนกำลังโบกมือให้ผมอยู่ผมไม่รู้ทำไมเขาถึงโบกนะแต่เขาโบกให้ผมแล้วสุดยอดไปเลย เอ้าหาย
การผจญภัยของปิ่น
อ่า สเกเน่
search เลยค่ะอาจารย์นครปฐมร้านข้าวไหนแพงสุด รับคนละครึ่ง
โอ้
รับคนละครึ่งด้วย
อ่า manage อืมในที่สุดก็ถึงนาที
พอดีว่าหนู
ที่นั่ง
ชอบสร้างมาตรฐานสูงๆไว้ให้น้อง เดี๋ยวปีหน้าน้องก็ต้องมาทำ
ทุกคนกำลังขึ้นมา
รถไฟมาแล้วจ้า โอ้ย
โอ้ what happened bro
โดนแทง
<laughs> bro โดนแทงตูด for real
ทรยศกูมันแทงตูดกู
โดนแทงตูดซะแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยพูดจาให้มันดีๆ
ไม่น่าเลย
แทงตรงแทงตูดอะไรกันน่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเอาเสียง
น่าสนใจนะนาย
แล้วเราจะย้ำทำไม
โอเค ต่อไปก็คงต้องกลับบ้านแล้วล่ะ นี้รถกำลังเคลื่อนผ่านกาลเวลาไปที่จุดหมายที่เราตามหา มีคนถูกรางวัลเขาก็เลยเฮกัน เหมือนว่าจะแจกตังค์ไปกินชาบู แล้วก็จานกุ้งไม่รู้เรื่องเลย เพราะฟังไม่ฟังไม่ออก มันอยู่ข้างหลัง อาจารย์ไม่เกี่ยว
มีเด็กๆด้วยตรงเนี้ยอะไรเอ่ย ข้างหน้าไม่ได้ยินเลยค่ะ ข้างหน้าไม่ได้ยินเลยค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้น
เงินโอนก็แปลว่า
เบมเบมอาจารย์อาจารย์อาจารย์
เขาจะโอนเงินสามร้อยให้แต่ละคน
ทุกคนเลยเหรอ
เพราะเป็นค่าชาบูครับ
เขาจะเอาเงินสามร้อยทุกคน
ฮอกเกอร์
กินได้ด้วยปะเนี่ย
ไม่ได้ได้เขาเขาบอกมียี่สิบเก้าคนแต่ให้ให้สามสิบคน
อ๋อ
เอาสามร้อยแล้วก็เข้ากันเอง
สามสามไม่ไม่รู้ใคร
อืมเป็นสิ่งที่ดีมาก ผมมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะ <laughs> Good สามร้อยบาท ต่อชีวิตได้สองสามวันเอาต้องเซ็นเซอร์ครับ เงินฟรีใครก็ชอบ อืม จานกเจ้าของโครงการนี้ เขาถูกหวย แต่เขาแบ่งตังค์ให้เด็กที่มา ส่วนคนที่ไม่มาก็ภูวิทย์ภูวิทย์นายอดตังค์แล้วล่ะ จบแล้ว จบสิ้นแล้ว
ขอเกรดเอได้ไหมคะ ขอเกรดเอได้ไหมคะ
โอ้ยเอไม่เกี่ยวไว้
ขอบคุณค่ะขอเกรดเอได้ไหมคะ
เอไม่เกี่ยว
เอไม่เกี่ยว ได้แค่ตังค์ก็พอแล้ว
มีใครเอาเงินเลยไหม
ผมไม่ได้ผมไม่ได้เรียนวิชานี้
เดี๋ยวไล่โอนให้เลยสแกนจ่ายได้ให้เลยคนละสาม
เอาเลยเหรอ
ใครจะเอาเอต้องโอนเพิ่มอีกสองร้อย
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้โอนคืนได้นะคะอาจารย์
โอนกลับเลยนะ
ใช้ได้ใช้ได้ ผมต้องเอาตังค์แล้วแหละ
สิ่งที่เธอนั้นเห็นคือน้ำตาแห่งความเสียใจ ปวดแล้วเหมือนโดนอะไรทิ่มแทงใจ แต่เธอกลับหัวเราะให้คนกำลังเสียใจ ไม่ตลกเลยอืมจบแล้ว
และตอนนี้เราก็ดำเนินทางมาถึงจุดหมายของเราแล้วก็คือ มหาลัยได้เวลานอนแล้วล่ะ ตอนนี้หลังจากที่ผมลงจากรถแล้วก็ขนของขึ้นไปที่เอกเรียบร้อยแล้วผมก็กำลังจะกลับไปที่ dormitory หรือว่าห้องพักหอพักของผมนั่นเองเพื่อจะไป greet บุคคลในตำนานนั่นก็คือภูวิทย์คุงบอกว่าภูวิทย์คุงจะอยู่ที่ห้องนะภูวิทย์จะอยู่ที่ห้องหรือเปล่าทุกคน อืม น่าสนใจมาก ผมได้เดินขึ้นมาถึงชั้นสี่แล้ว อยู่แค่ตรงข้างหน้านั่นเอง อืม Moment of truth เขายังอยู่ในห้อง ดูนั่นสิ เขายังอยู่ที่เดิม จากตอนที่ผมยังอยู่เมื่อวานนี้เลย เขาไม่ไปไหนเลยอ่ะ
เฮ้ย นี่ทำ vlog ใช่ไหม
เฮ้ย เฮ้ย
ออก vlog เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ออก vlog ว่ะทำอะไรกันอยู่วะ
ออก vlog ว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย เราได้ออก vlog ว่ะ
ทำอะไรกันอยู่วะเนี่ย
เราได้ออก vlog ว่ะ เฮ้ย ชุดโคตรเท่อะคุณ
โอ้โอ้โอ้ยอดไปเลย
Hi Hi YouTube Hi YouTube
Hi
Hi YouTube
Hi เออ Hi YouTube Fuck
ไงวะ
กูไม่ได้ไปทำไม่อะไรเลย
นี่ไงไปไปเท่แล้วหนึ่ง
นี่
เอ้ยที่ทำเท่แล้วหนึ่งได้ได้หนึ่งตับได้หนึ่งตับ
อืม
ชุดนี้เท่จริง
ได้อยู่
ดูแบบรู้อะ
ไปบอกว่าไปบอกว่ามึงเป็นอะไรนะเป็นประธานในพิธีเขาก็เชื่อเลย
เออ
กลัวกลัวเชื่อจริง
เออ
ไปบอกว่าเป็นแขกรับเชิญจากแบบ
เฮ้ยต้องเอานะถ้าปิด
มึงรู้ยังว่าจันสอเขามีโอกาสติดโควิดสูง
รู้
ทำไมวะ รู้ได้ไง
ก็แกบอก ก็นูลงตอนที่ไง
อ่า
ว่าอาจารย์สอนอยู่กับติ
แล้วอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงเอ่ย
ช่วย present แล้วก็ไปส่งหลายๆอาทิตย์
ไม่ดีมันต้องออนไลน์ดิทั้งนั้นใช่ไหมเอ้ยไม่ได้นี่หว่า
วันศุกร์ว่างอยู่ใช่ป่ะ
ไม่ได้มันต้องสอนในห้อง
ตารางวันศุกร์ว่างหรือว่า
กูว่าน่าจะได้ออนไลน์ว่ะ
ไม่ออนไลน์หรอกวันศุกร์ว่าง
กูว่าออนไลน์ แต่เขาคงไม่ติดหรอกมั้ง
ไม่ติดหรอก
มั้ง หน้าตาตะกี้มันเจ้าเล่ห์มากเลยดูสิ ไม่ติดหรอกนะ <laughs> อืมสาธุขอให้ติด <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ยอย่าติด ถ้าติดแล้วชิบหายนะ เพราะว่าเราจะไม่ได้นั้นกัน
เราจะไม่ present กัน
ใช่ คือเราจะชิบหายเองนะครับทุกคน ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เรียนแล้วมันมันคือดีนะ ไม่สำหรับมหาลัยแล้วการไม่ได้เรียนนี่คือคุณจ่ายตังค์ฟรี คือแบบคุณน่าจะรู้ได้แล้วนะว่าคุณมาเรียนคุณจ่ายตังค์มาเรียนคุณไม่ได้มาเรียนฟรี ถึงจะเป็นตังค์พ่อแม่ แต่มันก็คือตังค์คุณนั่นแหละ
ถูก
ถ้าคิดดีๆนะ
โอ้โหคุณนี่มันอี
สนามจันทร์มันปิดทุ่มถึง
โคตร hype เลยหมอนี่
มันปิดทุ่มถึงสองทุ่มประมาณนั้น
หมายถึงอะไรวะ
สนามจันทร์มันปิดกี่โมง
สนามจันทร์คือ อ๋อ
สองทุ่มไหม
น่าจะ
สองทุ่ม
จะไปเดินเหรอ ไปดิปะ
ไปไปเลยกัน
ไปชุดนี้ก็ได้นะเพราะว่าใส่ขายาวได้
ไป อืม
ไม่ร้อนเหรอแต่ว่า
ร้อนดิ
ไม่เปลี่ยนชุดเอาลงไปเปลี่ยนเสื้อก่อน
เออ โอ้สุดยอดไปเลย อ่า แล้วก็มาถึงช่วงสปอนเซอร์ของ this video ไม่มีครับ ไม่มีสปอนเซอร์ มันจะไปมีได้ยังไงล่ะ มันเป็น อ่า vlog เล่นๆ ตลกตลก เอามา wrap up กันดีกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเรามีเรื่องราว เราก็ต้องมีสรุปของเรื่องราว มี synopsis มี conclusion มี summary อ่า ก็ ก็ดี ก็สนุกดีครับ การไปค่ายได้ช่วยเหลือเพื่อน ได้ไปเล่นมุกตลกที่น่ารำคาญมากเลย แล้วก็ได้ไปเดินสนามจันทร์ด้วยตอนกลับมาแล้ว ซึ่งก็ ก็ดี ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ดี จริงๆมันก็ไม่เหนื่อยนะ เป็นฝิ่นไม่เหนื่อยง่ายๆหรอก ใช่ เป็นคนอย่างฝิ่นนะนะ มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ก็ประมาณนี้แหละครับ ผมว่า อืม มันมันกูไม่มีอะไรพูดอะ กูกูต้องทำไงเพื่อน กูไม่มีอะไรพูด ช่วยช่วยหน่อยได้ไหม ไม่ได้ See you again next time perhaps. ปิดไหมวะ กดปุ่มตรงนี้